สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับพี่หมอมาคุยเรื่องมาตรา 39 นะครับ มีคนติดต่อพี่หมอมากมายนะครับพี่หมออ่านในคอมเมนต์พบว่าเขามีความทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องของตัวนะครับบำนาญที่เขาจะได้รับนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับคนมาตรา 39 มาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมเป็นอย่างไรนะครับก็คือคนที่จะสมัครมาตรานี้เนี่ยจะต้องเคยอยู่มาตรา 33 มาก่อนถูกไหมฮะกฎหมายกำหนดไว้ทั้งหมด 10นะครับ2 เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับหลังจากนั้นต้องสมัครภายในระยะเวลา 6 เดือนนะครับที่อยู่มาตรา 38 นะครับเข้ามาตรา 39 ได้ปรากฏว่านะครับมีคนนะครับออกมาพิมพ์ออกมาคอมเมนต์ออกมาโพสต์นะครับว่าหลงนะครับสมัครมาตรา 39 โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเอ๊ะไม่ได้ตั้งใจยังไงก็คือ คนที่สมัครนะครับมาตรา 39 ต้องมี 5 เหตุผลนะครับ 1. เจ็บป่วยอยู่ถูกไหมครับ 2 นะครับไม่แข็งแรงอาจจะยังไงครับทุพพลภาพนะครับ 3 ไม่แข็งแรงนะครับอาจจะเสียชีวิต 4 นะครับ ตัวเองหรือคู่สมรสนะครับกำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับข้อ 5 นะครับ ตัวเองมีลูกนะครับที่อายุไม่ถึง 6 ขวบนะครับ 6 ปีตอนนี้ ถ้าจับพลัดจับผลูนะครับไปสมัครมาตรา 39 เป็นไงฮะ ถ้าไม่ได้มี 5 ข้อนี้นะครับคุณหลงเข้ามาแล้วนะครับเมื่อคุณหลงเข้ามานะครับก็ต้องดูว่าคุณหลงเข้ามานานแค่ไหนยังไงนะครับมันมีผลกระทบต่อให้หลงมา 1 เดือนนะครับมันก็จะทำให้นะครับค่าเฉลี่ยนะครับที่ทำให้รับบำนาญชราภาพคนที่ส่งมาเกิน 179 เดือนถูกบังคับรับเป็นบำนาญถูกไหมฮะในกฎหมายปัจจุบัน เงินบำนาญที่ได้ก็จะลดลงนะครับ1เดือนก็มีผลนะครับเพราะว่าบำนาญคิดจากฐาน 60 เดือนสุดท้ายนะครับมันจะมี 1 เดือนปน 2 เดือนปนนะครับจากนะครับฐานเงินเดือนสูงสุดนะครับคนที่คร่ำครวญก็คือส่วนใหญ่จะคนเงินเดือน 15,000 อัพนะครับจะกลายเป็น 4,800 คิดดูสิครับต่างกันนะครับ 15,000 4,800 นะครับต่างกัน 3-4 เท่าเลยถูกไหมฮะหรือ 4 เท่ากว่าๆด้วยซ้ำไปเพราะงั้นเอ้าแก้ไขยังไงดีนะครับพี่หมอมี 3 นะครับ แนวทางนะครับที่จะแก้ไขปัญหาลดปัญหานี้นะครับอันดับแรกข้อ 1 นะครับหยุดส่งให้เร็วที่สุดนะครับถ้าคุณส่งไป1ครั้งคุณหยุดนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบมี 15,000 59 ครั้งแล้วก็มี 4,800 แค่ครั้งเดียวอันนี้มีผลนิดหน่อยนะครับเพราะงั้นรีบส่งนะครับรู้ตัวเมื่อไหร่หยุดส่งเมื่อนั้นนะครับหยุดส่งให้เร็วที่สุดข้อแรกนะครับเพื่อ สำหรับคนที่ส่งมาไม่ถึง 60 งวดส่งมาตรา 39 ยังไม่ถึง 60 เดือนนะครับลดความเสียหายนะครับของบำนาญที่จะลดลงอ่ะข้อแรกนะครับข้อ2นะครับพี่หมอแบ่งเป็นข้อ 2 แรกนะครับส่งต่อไปเฮ้ยทำไมพี่หมอแนะนำอย่างนั้นอ้าวก็คุณตัดสินใจพลาดแล้วเนี่ยให้ส่งต่อไปนะครับ 2.1 นะครับส่งมาตรา 39 ตลอดชีพฮะ แล้วไม่ให้รับเงินตัวบำนาญหรอครับใช่ไม่ต้องรับเลยนะครับยกเงินนะครับ สะสมชราภาพนะครับ ให้เป็นมรดกกับทายาทนะครับ หวังว่าคุณจะมีลูกนะครับมีหลานมีภรรยามีพ่อมีแม่เนี่ยครับมีพี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายรับมรดกอันนี้แทนได้นะครับก็จะไม่เสียมากนะครับ แถมนะครับได้คุ้มครองอีกนะครับ6อย่างนะครับรวมชราภาพด้วยก็คือคุ้มครองเจ็บป่วยนะครับ ทุพพลภาพเสียชีวิต อุ้มท้องนะครับคลอดบุตรเลี้ยงดูบุตรนะครับส่งต่อไปคุ้มเช่นกันนะครับ ก็ยังดีกว่านะครับไปรับบำนาญ นะครับข้อ2ครับส่งต่อไปแล้วทำไมฮะรอนะครับ รอแก้กฎหมายนะครับกฎหมายตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับ3ขอนะครับเขาจะให้คุณเลือกบำเหน็จบำนาญคุณรอไปแล้วไปเลือกบำเหน็จชราภาพนะครับเมื่อคุณอายุ55โอเคไหมฮะ นะครับส่งต่อไปมี2อย่างก็คือส่งตลอดชีพส่งแล้วรอนะครับรอแก้พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่5นั่นเองนะครับข้อ3นะครับอันนี้หมอแนะนำกับใครแนะนำนะครับพี่หมอเขียนเอาไว้ก็คือหาทางกลับไปมาตรา33นะครับ อย่างน้อย60งวดนะครับสำหรับคนที่อายุน้อยกว่า55ปี ถ้ามากกว่าได้ไหมได้แต่คุณก็จะส่งนะครับสมมติคุณ51คุณต้องส่งไปถึง นะครับ56นะครับคุณ52คุณต้องส่งไปถึง57นะครับถ้าคุณ55คุณต้องส่งไปถึง60ปีนะครับเพราะงั้นแนะนำสำหรับคนที่แบบรู้ตัวทันนะครับและอายุยังไม่ถึง50ปีนะครับ กลับไปนะครับส่ง มาตรา33นะครับก็คุณอายุน้อยกว่า50นะครับมีโอกาสคนจ้างงานคุณเดี๋ยวนี้ยังจ้างอยู่นะครับ ไปส่งอีก60นะครับแล้วก็จะได้ไปรับบำนาญเมื่อคุณอายุ55ในอีก5ปีข้างหน้านะครับซึ่งใน5ปีข้างอีก5ปีข้างหน้าพี่หมอเชื่อว่าบำนาญจ่ายล่วงหน้าหรือพี่หมอเรียกมันว่าบำนาญก้อนนะครับจะเกิดขึ้นคุณก็ไปรับนะครับบำนาญก้อนคุ้มสุดคุ้มครับพี่หมอสรุปนะครับณถึงตรงนี้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายของคนที่หลงมาในมาตรา39มี3ข้อข้อแรกคือหยุดส่งมาตรา39ให้เร็วที่สุดนะครับข้อ2นะครับคือส่งต่อไปแบ่งออกเป็นส่งต่อจนเสียชีวิตตกเป็นทายาท ส่งจนถึงนะครับส่งต่อไปจนถึงแก้กฎหมายลาออกรับบำเหน็จชราภาพนะครับสุดท้ายคือ กลับไปสู่มาตรา33นะครับไปหานายจ้างส่งอีก5ปีก็กลับมาสู่สภาพเดิมของคนรับบำนาญชราภาพนั่นเองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าคิดว่าชอบช่วยพี่หมอกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าใช่ ให้แชร์ออกไปให้กับเพื่อนคุณที่อยู่มาตรา39ทุกคนนะครับเผื่อจะทราบตรงนี้แล้วมีแนวทางในการ รับประโยชน์สิทธิประกันสังคมให้ดีที่สุดในผู้ประกันตนมาตรา 39 สวัสดีครับ